ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ อันนี้น่าจะว่า EP 1 ก็ได้ครับ ผมจะลองให้ EP 1 เป็นการตอนการเตรียมบ่อลงลูกกุ้งพีครับ ขั้นตอนการเลี้ยงกุ้งฝั่งทางกาฬสินธุ์อีสานบ้านเฮาครับ ตอนนี้ก็คือกวมบ่อ นี่คือบ่อที่จะลงกุ้งพี กำหนดอัตราลงครับ ตอนนี้ก็ยังใช้รถไถเดินตาม รถไถเดินตาม รถไถเดินตามเป็นวิดน้ำออกอยู่ครับ นี่ทางกลุ่มหรือญาติๆ เฮาพี่น้องได้มาเก็บกุ้งขวมบ่อ เพื่อจะลงลูกกุ้งพารวยใส่เทศกาลปีใหม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอมาเบิ่งกุ้ง กุ้งที่เพิ่นเก็บมาบางส่วนแล้วล่ะ ก็จะคัดออกสู่ตลาด นี่ครับ มาใช้เครื่อง ถ้ามีเครื่องเบนซิน หรือมีออกซิเจนตีเนี่ย อันนี้เพิ่นใช้ไฟครับ มอเตอร์ครับ ผมพูดมาเลย นี่ครับ เป็นลูกกุ้งพารวยครับ ก็คัดครับ แต่ยังรวมๆ กันอยู่ครับ เอาตอนคัดตอนเก็บจังใดจังเข้ามาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ ตามไปเบิ่งครับ นี่ครับ เก็บที่จบแล้วครับ ก็คือเริ่มไปคัดครับ ครับ เอา ถ้าคนงานพี่น้องเข้าไปคัดกุ้งเพื่อออกสู่ตลาดครับ นี่ครับ เริ่มคัดไซส์กันครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นี่คือจะออกสู่ตลาดครับ
ปลาที่เป็นคนยาว
นี่ครับ จะออกสู่ตลาด ตัวใหญ่ๆ ครับ ตอนนี้การคัดไซส์กันครับ นี่ครับ คัดไซส์กัน ออกสู่ตลาด นี่ครับ ตอนที่ออกสู่ตลาดเฮาก็คัดตัวใหญ่ๆ ครับ ของลูกกุ้งพารวยเฮา ก็จะคัดสรรออกสู่ตลาดครับ ครับ ทีมงานมีการโทน้ำไว้ ยินเสียงน้ำเลยครับ เพื่อไว้กุ้งเหงาครับ ครับ เฮาก็เข้ามาดูแล มาควบคุมการคัดสรรความแข็งแรง แก้มแข็งแข็งครับ จังสิอยู่ในตลาด อยู่รอลูกค้าได้เวลาเพิ่นเอาไปขายของริมทางครับ เอาจังมาติดตามตอนคัดแล้ว คัดแล้วก็จังสิจะขึ้นขนส่งครับ ครับ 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 นี่ครับ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเฮาไปจังซี่ละครับ เอานะครับ จั่งใดติดตามมาจั่งใดกะจั่งทักมาเด้อครับเด้อ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ของนี่แหละครับ ใต้ของยูทูบข้างล่างครับ มีหยังก็ลองมีเบอร์ติดต่อสอบถามมาได้ ขอบคุณครับ บ่หยังดอก บ่หยังดอก นี่ครับ กุ้งพารวยเฮา
ได้จัก 30
ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 11 12 ตัวโลครับ นี่แต่ตัวผู้ครับ ค่อยๆ เท ค่อยๆ เท ค่อยๆ เท นี่ครับ ก็คือวิธีขึ้นขนส่งออกสู่ตลาดนั่นแหละ เบิ่งตัวตายแล้วจ้ะ นี่คือการคัดกรองบอกพี่บอกน้องเฮา กุ้งจะออกสู่ตลาด นี่ครับ ไปทางพุ้นนะครับ ผู้นี้กับพญาชัย ทางบ้านกกอง ปั๊มแก๊ส ทางสารคาม ครับ ออกมาซอยพี่ซอยน้องเฮา เราก็รับของเกษตรจากพี่จากน้องเฮาไป นี่แหละครับ เป็นประจำทุกมื้อ มีทุกมื้อครับ กุ้งพารวยเฮาออกสู่ตลาด มีหยังทักถามมา ขอบคุณครับที่ติดตาม